สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้องไอ้ไส้น้องๆบัสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆนะช่วงย่ามมื้อเช้าของมื้อนี้เนาะนะครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพื่อนๆเนาะอ่านะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเลขสูตรนี้เดินมาทั้งหมดนะครับงวดล่าสุดนี่เป็นงวดที่สี่สิบสองนะครับเนาะงวดที่สี่สิบสองในงวดล่าสุดนี่นะครับผมสี่สิบสองงวดยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะนะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับผมได้สี่ ห้า หก แปดนะครับสี่ ห้า หก แปด สี่ตัวแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะเข้าไปหมายที่เลขแปดนะครับเราก็เลยไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเนาะเลขมันออกไปที่เลขหกนะครับไปที่เลขหกเนาะเพราะว่ามันไปหลักหน่วยนะครับเลขหกไปหลักหน่วยออกหนึ่งหกตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาสิมาจับเด่นใหม่นะครับเนาะในตัวนี้สูตรของเราก็เข้านะครับเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขหกตัวนี้มันก็ยังชนอยู่นะครับแต่ว่าเข้าไป อิงเลขมีที่มานะครับเนาะเข้ากันเลยนะครับพลาดโอกาสไปนะครับเนาะเอากระเพาะไปยังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสีมาคัดตัวเลขนะครับผมจับเด่นในตัวเลขล่างนะครับเนาะเอาให้อยู่นะครับงวดนี้เพราะว่าเลขนะครับผมของเฮามันเข่านะครับเนาะเข่ามาหลายงวดแล้วแต่ว่าเราก็นะครับยังบ่ทันได้จับเอาไปลงทุนจริงจังนะครับเพราะว่าเฮากาย่างตามเลขของเลขวิธีมาอยู่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้เนาะเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับในในคลิปที่ผ่านมานั่นนะครับผมก็ได้ลง เลขชุดเต็มล่างให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะเลขชุดเต็มล่างนะครับผมยี่สิบห้าคู่ในชุดเดิมสุดเดิมนะครับที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินต่อเนื่องมานะงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเพื่อนๆเราก็จับเลขนะครับเนาะเราจับเลขสูตรอื่นนะครับเนาะเอาสูตรอื่นมาก็เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะเข้าพักสูตรไว้นะครับก็ยังโอกาสก็ยังมีนะครับผมก็ยังเข้ามากคือเก่านะครับเนาะเราจับหลักหน่วยไปที่หาหกกับเจ็ดในงวดที่ผ่านมาเนาะหกกับเจ็ด สองตัวในเลขหลักหน่วยล่างหลัก หลักสิบล่างได้สามตัวหนึ่ง สาม ห้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเลขดับของเราเอาอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่านะครับผมในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับผมเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็ถ้าจะร่วมทำบุญนะครับเนาะถ้าจะร่วมทำบุญนะครับเพื่อนๆกับหมายเลขบัญชีของเรากับเป็นหมายเลขบัญชีใหม่นะครับเนาะบัญชีใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นบัญชีใหม่นะครับที่ของน้องไส้นะเพื่อนก็บอกว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีร่วมทำบุญอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเด้อเพิ่นเพิ่นว่านะครับเนาะนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าบัญชีของเพิ่นนั่นเพิ่นก็ใส่บัญชีอื่นคือเพิ่นใส่บัญชีกรุงเทพนะครับเนาะเพิ่นใส่บัญชีกรุงเทพเป็นการหมุนเวียนเงินของเพิ่นในส่วนโตของเพิ่นนะครับเพิ่นเลยว่าเอานะครับผมให้เป็นบัญชีนี้เป็นบัญชีทำบุญอย่างเดียวเงินเขามาในนี่ทำบุญทั้งหมดเลยนะครับเนาะไม่มีอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับส่วนตัวบ่มีนะครับไม่ให้บ่ให้เงินส่วนตัวเข้าไปเกี่ยวข้องในบัญชีนี้นะครับเพิ่นก็เลยมอบบัญชีนี้นะครับผมให้เป็น บัญชีทำบุญโดยตรงนะครับเนาะนี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะของคุณสมศักดิ์นี่นะครับเป็นน้องชายนะครับเนาะสมศักดิ์ทวีทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีหก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับผม ธนาคารทหารไทยธนาชาติหรือ ที ที บี เนี่ยครับเนาะนะครับสมศักดิ์ทวีทรัพย์ชื่อบัญชีนะครับเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรของเอสนะครับเนาะศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า แปด เข้าไลน์อัตโนมัตินะครับผมหรือว่าสิเพื่อนๆสิพิมพ์เข้าไปนะครับพิมพ์เข้าไปในไลน์แล้วก็เข้าไปค้นหานะครับสิมีสองอย่าง ไอ ดี ใส่ ไอ ดี ไลน์หรือใส่เบอร์โทรเข้าก็กดไปที่เบอร์โทรแล้วก็เขียนเบอร์โทรกรอกเบอร์โทรลงไปแล้วก็กดค้นหาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าของไลน์ของแอดนาบุญจะเขียนว่านาบุญนะครับเนาะนาบุญ Channel คือกันนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆใน ในของเฮานะครับเนาะในไลน์ของเฮานะครับเพื่อนๆในตัวนี้นะครับเนาะเอานี่ก็เบอร์ไลน์นะครับเนาะเข้าไลน์โดยเบอร์โทรนี้เลยโทรได้ไลน์ได้นะครับเนาะในเบอร์โทรนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นชื่อบัญชีบัญชีนี้เป็นบัญชีเฉพาะนะครับทำบุญอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเนาะนะครับนะครับเพื่อนๆได้ร่วมทำบุญเข้ามานะครับอยู่ได้ดีทั้งหมดจะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเลยนะครับผมบ่ว่าผู้ใดเสียโอนเข้ามาในนี้ก็เป็นเงินทำบุญทั้งหมดเลยนะครับบ่มีอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเนาะนะครับผมในบัญชีนี้แต่ว่าเลขมันบ่ถือเทียจังไดล่ะแอดว่าซั่นว่าข่อยสิเอาเงินใจละมาทำบุญว่าซั่นว่าแต่นี่ข่อยก็ติดหนี้เขาอยู่ว่าซั่นจ่ายอยู่ว่าซั่นว่าตั้งแต่งวดก่อนพุ่นว่าซั่นว่าไว้สั่งว่าเนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับบ่เป็นหยังนะครับเพื่อนๆเนาะบ่เป็นหยังบ่ทำกะในงวดนี้นะครับผมเฮาก็บ่โชคดีเฮากะบ่ทำก็ได้นะครับเนาะก็คือเฮาเบรกไว้ก่อนงวดใดเฮาโชคดีเฮาก็ยังเฮ็ดแต่ละเนาะนะครับผมอันนี้ก็เฮาอย่าให้ไว้ซะก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะให้ไว้ซะก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับเพื่อนๆแอดก็บ่ถือคือกันนะครับแต่แอดก็ได้ อันลอตเตอรี่สี่ห้าใบนะครับได้ลอตเตอรี่ห้าใบนะครับเนาะอ่าเก้าสี่เจ็ดนะครับก็ให้เพื่อนๆเบิ่งไปแล้วในเมื่อวานในคลิปเมื่อวานนี่เนาะนะครับผมสำหรับลอตเตอรี่เฮานะครับผมมื้อนี้ก็ขึ้นเงินบ่ได้เพราะว่า เพิ่นปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นพุลานะครับมื้ออื่นเนาะครับจังสิไปท่อกสนะครับเนาะนะครับผมเพื่อจะโอนเงินนะครับเพื่อจะไปขึ้นเงินนะครับเนาะในลอตเตอรี่ของเฮาที่ได้ถือไปห้าใบนะครับสามตัวท้ายนะครับเนาะใบละ สี่พัน ก็ห้าใบก็เป็น สองหมื่น นะครับผมเนาะกับบ่ท่านในเครื่องทุนดอกนะครับเนาะพอแอดลงทุนไปหลายในงวดที่ผ่านมานี่นะครับงวดที่งวดที่ผ่านมานี่เนาะนะครับผมเอากับบ่เป็นหยังนะครับงวดต่อไปเฮาก็จังค่อยว่ากันแต่ว่าเลขสูตรของเฮาเขาเด้นะครับเนาะเข้าอย่างดีเลยนะครับอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเนาะเดินดีเดินยาวต่อเนื่องสูตรหลักของเรานะครับเนาะนะครับเฮาจับสูตรใหม่มากกับเขาคือเก่านะครับแล้วสูตรเก่าก็เดินเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งสูตรนี้นะครับเนาะ ก็คือไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับผมชนะการเดินของตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเดินมานี่ครับผมเฮากะบันทึกมาหลายหน้าแล้วเฮาก็เลย อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับเนาะหน้าสุดท้ายงวดที่ยี่สิบห้านะครับงวดที่ยี่สิบห้านะครับเลขห้ามาหลักมาหลักหน่วยนะครับเนาะสาม สี่ ห้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขศูนย์มาหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขสี่มาหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้า หนึ่งเลขแปดมาหลักหน่วยนะครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่งเลขหนึ่งมาหลักสิบ สาม สี่ ห้า เจ็ดเลขห้ามาหลักสิบศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เลขห้าเลขสี่มาหลักสิบนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สามเลขเก้ามานะเลขแปดมาเลขห้ามาอ่าเบิ่นเบิ่นนะนักเลขเจ็ดมาเลขเก้ามาเลขเจ็ดมาเลขหกมานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆมาสุดกระดาษเนาะมาสุดกระดาษสุดหน้าเข้ากะต่อไปที่เล่มไม้เลยนะครับเพราะว่าหน้าสุดท้ายแล้วนี่เนาะนี่ก็นี่ก็เป็นหน้าปกแล้วนะครับเนาะนะครับผมเขาก็มาต่อนี่เลยนะครับเนาะต่อนี่เลยแต่ว่าเขาสิเรียบเรียงไม้อยู่นะครับเนาะต่อนี้เลยนะครับแล้วก็ งวดต่อมาเนี่ยเก้านะครับเบิ้ลนะครับ เก้ามาเก้าเก้านะครับอันนี้นะครับผมมาสองตัวนะครับศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งสามมาสองตัวเลยนะครับเนาะนะครับศูนย์เก้านะครับแล้วก็งวดนี้ก็ศูนย์นะครับมาหลักหน่วยออกสามศูนย์นะครับเนาะงวดล่าสุดนี่นะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับสี่ห้าหกแปดนะครับสี่ห้าหกแปดเข้าเล่งไปที่เลขแปดบ่มานะเลขหกมานะครับเลขหกมาในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยล่างนะครับผมนะครับผมสี่ห้าหกแปดนะครับนี่เลขห้ามาเลขหกมาเนาะนะครับเลขหกมาในหลักหน่วยนะครับแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเข้าประมวลผลงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสามนะครับ สี่สิบสามนะครับเนาะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามงวดงวดสี่สิบสองนี่เลขหกมางวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมใส่หลักร้อยสี่เทียนะครับหลักร้อยสี่ครั้ง นะครับสี่ สี่ หก สี่นะครับหก สี่เป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะ หลักร้อยสี่ครั้งนะครับหกบวกกันสี่เทีย หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับได้สี่แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็เลขห้านะครับหก สี่ ยี่สิบสี่กับสี่นะครับได้สี่แล้วก็บวกห้าตัวนี้นะครับเนาะบวกห้าหลักหน่วยนี่ครับสี่บวกห้ามันจะเป็นเอาผลลัพธ์มาเลยนะครับเป็นเก้านะครับเป็นเก้า นะครับ นะครับเก้าแล้วก็บวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายบวกสองนะครับบวกสองเป็นสามนี่นะครับได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับงวดนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับเนาะมาอีกแล้วหนึ่งมาอีกแล้วนะครับหนึ่งมาอีกแล้วนี่ตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งมาอีกแล้วนะครับเก้าศูนย์หนึ่งนี่มาอีกแล้วนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสามเนี่ยนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่ในเลขชุดนี้นะครับเนาะมันก็จะมาอีกแล้วนะครับเนาะในมาเข้าทางเข้าอีกแล้วนะครับเนาะในงวดนี้เลขสวยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเพราะถ้าเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับผมนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ นี่ครับในล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสามเลขสี่ตัวนี่ถ้าเอามาเทียบใส่กับหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะนี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย อันนี้คือสูตรหลักของเฮานะครับสูตรหลักนะครับผมประจำของเฮาเลยนะครับเนาะนะครับผมตัวนี้นะครับเนาะเป็นหลักสิบ นะครับตัวนี้หลักสิบนะครับผมเดินมาได้สองปีนี่ตัวนี้นะครับเนาะสองปีแล้วหาตัวนี้นะครับมาตรฐานจริงๆเลยนะครับเนาะสองปีเสยนะครับเนาะเฮ้ยมาจากผักนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ ประมาณสิเกือบปีแล้วนะครับเนาะตัวนี้เกือบปีแล้วนะครับยืนหยัดเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ว่าเลขตัวนี้สวยนะครับเนาะแอดมักเพราะวันเป็นอย่างตีมันเรียงแต้มนั่นเองนะครับก็วัดดวงกันไปเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับเนาะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับเนาะเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับเนาะนี่นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสามตัวเลยนะครับนี่ครับสามตัวเลยนะครับผมในตัวนี้เนาะนะครับมาติดตัวนี้เลยนะครับก็จะติดไปที่ตัวนี้เลยนะครับเก้า นะครับศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ บานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในหลักสิบนั่นนะครับผมติดเก้านะครับติดเก้า นะครับศูนย์ไม่มีหนึ่ง นะครับ แปดไม่มีตัวนี้ไม่มีแปดไม่มีห้านะครับไม่มีห้าไม่มีแปดไม่มีห้ามีแต่สามนะครับสาม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้ก็จะเป็นสามตัวนะครับสามตัว นะครับผมสามตัวตัวนี้นะครับเนาะสามนะครับเอามาจับใส่หานี่นะครับสามตัวนี้จับใส่ห้านี้มันจะได้สิบห้าคู่ นะครับจะได้สิบห้าคู่นะครับผม นี่นะครับแล้วก็เอาสามตัวนี้มาจับนี่ก็จะได้สิบห้าคู่คือกันนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่ามันยังละห้านะครับห้าสามสิบห้าเนาะ นะครับผมห้าห้ายี่สิบห้านะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเอาเลขนะครับเพื่อนๆถ้าเอาเลขตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ ถ้าเอาเลขสามตัวนี้นะเด่นสามตัวนี้นะครับเด่นสามเก้าหนึ่งนี่นะครับสามเก้าหนึ่งนี่ เอามาจับใส่ตัวนี้นะครับเนาะเอามาจับใส่เลขหาตัวนี้ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่มันจะได้เลขสิบห้าคู่นะครับ มันจะได้เลขสิบห้าคู่เด้ นะครับมันจะได้เลขสิบห้าคู่นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่ได้สิบห้าคู่นะครับอันดับแรกนี่ก็จะได้สิบห้าคู่ก่อนนะครับคือเอาสามตัวนี้เป็นหลักสิบเอาห้าตัวเป็นหลักหน่วยจะได้สิบห้าคู่แล้ว step ที่สองนะครับ เอาสามตัวนี้นะครับสามตัวนี้เป็นหลักหน่วยเนี่ยครับสามตัวเป็นหลักหน่วยเอามาจับใส่กับหลักสิบห้าตัวนี้ก็จะได้สิบห้าคู่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมถ้าเอาสองอย่างมารวมกันเอาสามตัวนี้เป็นหลักสิบ ห้าตัวเป็นหลักหน่วยจับคู่ได้สามสิบคู่ได้สิบห้าคู่ เอาสามตัวนี้เป็นหลักหน่วยเอาห้าตัวนี้เป็นหลักสิบเอามาจับคู่กันก็ได้สิบห้าคู่สอง step นี้จะได้เลขสามสิบคู่นะครับเพื่อนๆเนาะงงไหมนะครับเนาะแต่ว่าเอาเลขสองอย่างนี้มาจับคู่กันจะได้เลขยี่สิบห้าคู่ แต่ถ้าเอาสามตัวนี้มาจับใส่กับห้าตัวนี้จะได้สิบห้าคู่แล้วก็สามตัวนี้มาจับใส่กับห้าตัวนี้จะได้สิบห้าคู่รวมกันทั้งสองอย่างเป็นสามสิบคู่ได้เยอะกว่านะครับได้เยอะกว่านี้นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะตัวเลขมันจะเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับผมนี่นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ เอาเลขทั้งหมดมาจับคู่กันมันคือได้หน่อย แต่ว่าคันเอาหน่อยโตมาจับตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาจับตัวนี้มันทำไมมันได้เยอะกว่าตัวนี้นะครับมันจะได้สามสิบคู่นะครับ แต่ว่าคันเอาสองอย่างจับคู่กันที่ได้ยี่สิบห้าคู่แต่ว่าคันเอาสามตัวนี้มาจับคู่แล้วก็เอาสามตัวนี้มาจับคู่มันจะได้สามสิบคู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะตัวเลขมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมันเป็น ศาสตร์ของคณิตศาสตร์นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะนี่นะครับสำหรับตัวเลขของนี่นะมันก็จะได้ตัวนี้นะครับเนาะเลขเด่นของเราจะไปที่เก้าสามศูนย์ตัวที่ชนนะครับตัวนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวนี้สามเก้าหนึ่ง นะครับเนาะแต่ยังไรก็ดีนะครับเลขตัวนี้มันมาเพียงตัวเดียวส่วนมาก มันบ่มาสองตัวนะครับส่วนมากมันจะมาตัวเดียวสองตัวนั้นโดนโดนมันจะมาเทียหนึ่งนะครับเนาะโดนโดนมันจะมาเทียหนึ่งเพราะว่านะครับผมที่มันมาสองตัวนะครับที่มันมาสองตัวนั้นมีไม่กี่งวดเองนะครับเนาะมีบ่กี่งวดที่มันมาสองตัวคือเลขเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามเลขสวยนะครับแล้วก็ชนเลขพวกนี้ด้วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยของเรานี่นะครับเนาะเลขบานที่นี่ตัวเด่นของเรานะครับเพื่อนๆตัวเด่นของเรานั้นจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับเนาะเลขบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะท้านะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนะครับเนาะในสูตรดับของเรานะครับนะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรดับนะครับนี่คือนี่คือเหลือดับ หลักสิบนี่คือเหลือดับหลักหน่วย จับมาเทียบชนแล้วบานที่นี่สูตรนี้หลุดสูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่เข้าเสี่ยวสูตรนี้นะครับ มาชนนะครับ เอาสูตรนี้นะครับสูตรสามตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่สามตัวนี้ นะครับสูตรสามตัวนี้นะครับเนาะนี่มันมาหกนี่ครับหกเจ็ดสองนี่นะครับเนาะนะครับเอามาชนนะครับผมกับเลขตัวนี้นะครับเนาะเราจะเอามาชนกับเลขตัวนี้ นะครับเนาะจะเอามาชนกับเลข สูตรหลักของเรานะครับ นะครับที่เป็นเลขดับเนาะที่เป็นเลขดับในตัวนี้ที่เอามาเทียบนี่ครับเนาะนี่ครับเหลือดับนี่ชนสูตรนี่ครับชนสูตรหลักนี่ขึ้นหนึ่งสามห้ามีชนสามตัวนะครับเนาะแล้วก็มาชนหนึ่งตัวนี้นี่นะครับเนาะตัวนี้คือเลขมีที่มาเลขกันครบล่างนะครับเลขครบล่างนี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับมันไม่มาหกมันไม่มีหกมันมีแต่หนึ่งนี่ครบล่างมันหลุดแล้วนะครับเนาะมันมาตัวเดียวคือหนึ่งนะครับไม่มีหกนะครับเนาะนี่คือมาครบสองตัวล่างสี่ตัวนะครับเพื่อนๆแล้ววานที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งอีกสูตรใหม่ก็ได้นะครับเนาะอีกสูตรใหม่ก็มีอยู่นะครับตัวสูตรสูตรใหม่สูตรห้าตัวก็มีเดี๋ยวเข้าจังคอยจะนำเสนอเพื่อนๆในในมาครบสองตัวล่างนี่นะครับเนาะมาครบสองตัวล่างแล้ววานที่นี่นะครับในสูตรดับของเรานั้นนะครับเนาะในสูตรดับของเรานั้นนะครับเพื่อนๆนี่คือสูตรดับนี่เป็นสูตรเก่านะครับนี่เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าสูตรดับนะครับดับนะครับผมนี่นะเราไปฝืนตัวนี้นะครับเราไปฝืนตัวนี้นะครับดับแปดดับศูนย์ดับหกดับเจ็ดดับเก้าดับเก้าดับเจ็ดนะครับเนาะมันก็ดับไปที่นะครับศูนย์นะครับดับศูนย์ตัวนี้นะครับดับหก ตัวนี้นะครับแล้วก็ดับเจ็ด ตัวนี้นะครับเนาะนี่คือดับเจ็ดตัวนี้ นะครับดับเจ็ดสองสูตรแล้วก็ดับแปดนะครับดับแปดสูตรนี้สูตรที่หนึ่งดับแปดนะครับเนาะเลขตัวนี้ดับไปทั้งหมดห้าตัวนะครับดับห้าตัวนะครับตัวที่เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียงเลยนะครับเนาะเลขหนึ่งมาหลักหน่วยคือกันนะครับเนาะหลักหน่วยก็ดับไปนะครับเนาะนี่นะครับดับสามดับสองนะครับดับสองดับสามดับสี่นะครับดับสี่ดับสี่นะครับ แล้วก็ ดับ แปดดับเก้านะครับ ดับสองดับสามดับสี่ดับแปดดับเก้านะครับดับสองดับสามดับสี่ดับแปดดับเก้าห้าตัวเพื่อนตัวที่เหลือศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดเอามาจับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้ยี่สิบห้าคู่เหมือนเดิมนะครับที่เฮามาเทียบเนี่ยครับเนาะเอามาเทียบในคลิปต่อไปเลยนะครับเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะมาเทียบเบิ่งนะครับเนาะในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆว่า เลขอยู่นี่จะเด่นไปที่ตัวใดนะครับนี่ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่ง สาม ห้านี่เอามาจับก็หกกับเจ็ดนี่ครับเนาะนี่เราก็จับมานี่หกคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันจะได้หกคู่นะครับหนึ่ง สาม ห้า นะครับตัวนี้ก็หกกับเจ็ด สองตัวนะครับเนาะนี่ที่ที่เขาจับให้นี่นะครับเนาะนี่นะครับหลักสิบนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นหลักสิบหนึ่ง สาม ห้าหลักหน่วยนั้นหกกับเจ็ด นี่นะครับ ที่เขาจับนะครับนี่นะครับจับให้เพื่อนๆนี่นะครับเนาะ มันก็จะได้หนึ่งนะครับหนึ่ง หกคู่นี้นะครับหนึ่ง เจ็ดก็คู่นี้สาม หกคู่นี้สาม เจ็ดก็คู่นี้ ห้า หกก็คู่นี้ห้า เจ็ดก็คู่นี้เอามาจับแต้มนะครับนี่คือแต้มนะครับเนาะนี่แต้มรวมแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเนาะตัวที่มันเข้าแต้มก็หนึ่งนะครับหนึ่ง หกนี่เข้าแต้มเจ็ดนะครับเนาะ แต่ว่าหนึ่ง เจ็ดนี่แต้มแปดมันบ่มีนะครับเนาะ มันก็ไม่เข้าแต้มสาม หกเข้าแต้มเก้า สาม เจ็ดแต้มศูนย์ไม่มี ห้า หกแต้มหนึ่งไม่มีห้า เจ็ดแต้มสองเนี่ยครับมันเลยได้เลขสามคู่เนี่ยครับหนึ่ง หก สาม หก ห้า เจ็ด เลขออกไปที่หนึ่ง หกพะนะ นะครับเลขออกหนึ่ง หก พะนะ บุ้ย มาสร้างว่า สร้างว่าสร้างว่านะครับเนาะนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเด้อเฮาจังหวะสิมาจับให้เพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็ดับล่างทุกหลักนะครับเนาะ นะครับนี่คือดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลักในสูตรนี้นะครับตัวนี้นะครับผมมันก็สีมีเลขตัวที่มันซ้ำกันอยู่สามสูตรนะครับมันมีเลขหกสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเนาะแล้ววันที่มันก็ซ้ำกันอยู่สามสูตรแล้ววันที่นี่ตัวที่มันบ่ซ้ำกันมันก็มีหน่อยนะครับมันก็เลยดับหน่อยปกติมันจะต้องดับหกตัวแต่ว่ามันซ้ำกันหลายสูตรมันก็เลยดับไปเพียงสี่ตัวศูนย์ สี่ ห้า เก้าเนี่ยครับที่ดับดับล่างทุกหลักนี่ครับดับล่างทุกหลักตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเฮาสิมานำเสนอเพื่อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมานำเสนอเพื่อนๆคือคือดับล่างทุกหลักนะครับผมถ้าตัวใดมันติดดับเฮาก็จะเตะเฮาเฮากับสีนะครับไม่ให้เป็นตัวเด่นนั่นเองถ้าตัวใดติดดับนะครับดับเอาอยู่อันนี้นะมากกว่ายี่สิบงวดนะครับ ดับตัวนี้ดับล่างทุกหลักนี่หกสูตรนี่มากกว่ายี่สิบงวดนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดที่ผ่านมานี่เอาอยู่เลยนะครับเนาะนี่เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ ศูนย์นี่ไม่มานะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปเฮานำเสนอเพื่อนๆในเลข ดับล่างทุกหลักนะครับเนาะนะครับแล้วเฮามาเทียบเบิ่งว่าดับล่างทุกหลักนะครับอยู่ในตัวนี้ตัวใดสิติดดับเนี่ยนะครับในสองหลักนี้นะครับเพื่อนๆตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวเด่นทันทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอสเสียวไว้เพียงสำนี้ก็คือเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆนะครับชนแล้วนะครับเนาะชนหลักสิบไปที่สามตัวนี่สาม สี่ สาม เก้า หนึ่งนี่นะครับเนาะชนตัวนี้นะครับชนตัวนี้สาม เก้า หนึ่งเลยนะครับสาม เก้า หนึ่ง นะครับหรือนะครับหรือสามตัวนี้นะครับหรือสี่ตัวนี้จะมาหลักหน่วยจะมาหลักหน่วยก็ชนสามตัวคือเก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับถ้ามาหลักหน่วยนะครับถ้าสามตัวนี้มาหลักสิบก็จะชนสามตัวสามเก้าหนึ่ง นะครับอันนี้เก้าศูนย์หนึ่งเนาะเก้าศูนย์หนึ่ง ชนนะครับถ้ามาหลักใดหลักหนึ่งนะครับเข้ากะมีโอกาสจับได้อยู่แล้วนะครับนะเรามีวิธีจับอยู่นะครับเนาะเรามีเครื่องมืออยู่มีวิธีจับอยู่นะครับเนาะขอแต่ว่าเลขเด่นตัวนี้มันมาจริงนะครับมันมาจริงเราก็จะจับนะครับถ้าในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมาในสี่ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปดนี่เถามาเทียบใส่กับตัวนี้ครับนี่ครับสี่ห้าหกแปดนี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะจับได้เลยว่าเลขนะครับห้านะครับนี่ครับห้านี่ติดนี่ครับห้าติดห้า นะครับติดหกนะครับสี่ห้าหกแปดนะครับติดนี่ครับติดตัวนี้นะห้าหกนะครับ ติดห้ากับหกนะครับเนาะนี่ติดตัวเด่นนะครับตัวไหนติดห้าก็เป็นตัวเด่นนะครับติดห้าก็จะมีอยู่สองคู่คือห้าหกกับห้าเจ็ด นะครับห้าหกกับห้าเจ็ดที่เป็นตัวเด่นนะครับเนาะ นะครับผม แล้ววันนี้ตัวที่ติดหก นะครับติดหกนี่นะครับหกเนี่ยเนาะมันสี่ห้า สี่ห้าหกแปดนะครับสี่ห้าหกแปดถ้ามันติดหกก็จะมีหนึ่ง หก สามหก ห้าหก นะครับคือจับตัวเด่นมาแล้วนี่ตัวที่มันติดตัวที่มันไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนี่เนาะนะครับแล้วตัวที่มันเขาแต้มมีอยู่สองคู่เนี่ยหนึ่งหกกับห้า สามหกนี่มีเท่านี้นะครับเนาะนี่นะครับตัวที่เขาแต้มมันก็มีเท่านี้นะครับผมจับง่ายๆนะครับเนาะจับง่ายๆบ่บ่ยากนะครับไม่ยากนะครับเนาะนะครับผมในตัวนี้นะครับงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเอสซิมาลงเลขดับล่างทุกหลักนะครับเนาะนะครับผมดับล่างทุกหลักแล้วหลักสิบหลักหน่วยนะครับสองหลักนี้ตัวไหนจะติดดับบ้างนะครับเนาะนะครับผมมันมีอยู่ทั้งหมดหกสูตรนะครับหกสูตรนะครับตัวไหนติดดับตัวนั้นก็จะต้องถูกกากบาทนะครับเนาะถูกกากบาทไว้นะครับก็จะให้ตัวที่เหลือเป็นตัวเด่นทันทีนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอส ไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมลาเพื่อนๆไปเลยนะครับผมอยู่ในแห้งจำแนงองตองประสุขทุกคนนะครับนี่คือเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะนี่นะครับงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปเขาจะมาเบิ่งดับแล้วก็จะเลขเด่นของเรามันก็จะขอนลงขอนลงเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ